โอ้ปลาค่อพี่น้องปลาค่อปลาค่อ ใส่สวย ตัวนี้ใส่งามครับ วันนี้ใส่สวยพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับบ่าวนุใส่อยู่กุดชุ่มนะพี่น้องกับว่าหมานนะครับ เหยื่อฮวกนะครับเบ็ด35หลังนะครับพี่น้องได้ปลา2โตนะครับยังมาเศร้ากับบ่ได้หยังนะพี่น้องเหยื่อกับบ่หล่อนนะครับมื้อนี้บ่าวนุสิมาแก้มือนะครับหมาย อยู่บ้านบ่าวนุครับบ้านหนองแวงนะครับพี่น้องหลังจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านั้นครับ บ่าวนุใส่เหยื่อจิ้งหรีดนะครับจิรอเฮานะครับ ปลาบ่ค่อยกินนะพี่น้องในปลา2โตเพื่อนครับมื้อนี้ลองเอาเหยื่อฮวกมาใส่เบิ่งนะพี่น้องในฮวกเฮานะครับ มาลองเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้สิหมานมาครับผมรอบก่อนบ่าวนุอาจจะใส่น้ำบ่เลิกได้อพี่น้องเดี๋ยวจะลองขยับเบ็ดลงไปเบิ่งนะครับ ว่าใส่น้ำเลิกกว่าเก่าปลาสิกินดีบ่นะครับ แต่ว่าเบ็ดก็เป็นเบ็ดใส่ให้หน้านะพี่น้อง <laughs> มันสิบ่คือเบ็ดใส่น้ำหนองนะครับเบ็ดบ่ยาวนะครับผม เดี๋ยวจังใดก็ลองเบิ่งนะว่าบ่าวนุจะขยับลงไปลึกนิดนึงนะครับ หลังแรกพี่น้องฮวกพอดีครับมื้อนี้ครับ อันนี้น่าจะมีฮอยคนใส่แหละพี่น้อง นะครับ ใส่ฮอยเก่าเขาเจ้านี่ครับ ได้คราวหนึ่งเซียนไก่มาพอดีพี่น้อง ไปครับ มื้อนี้ได้เซียนไก่มาซอยนะครับ ลุ้นนำกันนะพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ เนี่ย ปกติบ่าวนุสิใส่อยู่ประมาณพุ้นนะครับพี่น้อง กลางๆ จอ มานี่ลองขยับมาเบิ่งนะครับ ขยับลงมา เพื่อปลาใหญ่มันบ่ขึ้นไปนะครับ
ใส่ไฟแมวแมวใส่
บรรยากาศครับ มาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง มื้อแลง เหยื่อฮวกพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวนุฟ้าวไส่เบ็ดก่อนนะพี่น้อง มันสิค่ำก่อนนะครับ เร่งไส่เบ็ดก่อนครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกเทื่อตอนยามเลยนะพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนบ่าวนุบ่ได้มายามนะพี่น้อง ข้าไปเก็บเห็ดกับแฟนนะครับ มากู้เบ็ดพี่น้อง สิหมานบ่นะพี่น้อง โอ้ย บ่มีอาการจักหลังเลย มาแล้วพี่น้อง <laughs> แต้มแรก แต้มแรกคือส่ำนี้พี่น้อง โอ้ โตปลาพี่น้อง โปมือนะครับ ตายแล้วพี่น้อง แต้มแรกได้พี่น้อง โอ้ แย่อยู่ จะมาตีเบ็ดนะครับ ไปครับ หลังต่อไป ปลาหม่องนี้หลายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่กินเบ็ดนะพี่น้อง ปลาระแวง <laughs> พอวันขาดคำพี่น้อง โอ้ ปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ ใส่สวย ใส่สวย แต้มที่สองพี่น้อง ครับ ใส่กำลังงามๆ พี่น้อง พอครับ แต้มแรกตายแล้วพี่น้อง ปลาค่อน้อย โอ้ พี่น้อง โอ้ ตายครับ แต่ว่าตัวนี้ตายแล้วพี่น้อง นี่เหยื่อบ่ เหยื่อยังครับ บ่ ปลาคือตาย พี่น้อง ตายอีกแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ก็ตายพี่น้อง ยังคือตายวะ โอ้ย คืนเดียวก็ตาย อันนี้แต้มที่สี่แล้วพี่น้อง แต่ว่าตายวะพี่น้อง สี่แต้มครับ บ่หล่อนพี่น้อง โอ้ พี่น้อง หลังนั่นคือเธอเลื่อย ปลาคือหอยต่างๆ อยู่ มันโดดแล้วมันพันบ่ ตรงนี้แหละครับ มันจัง โอ้ เอา มันจะใส่นี่อยู่ ครับ ใส่หน่อยพี่น้อง ปลาไหม ใส่พอป่น ใส่พอป่นพี่น้อง ครับ ฟังทางนี้มีอาการครับอู้อู้ ปลายังพี่น้องมาลุ้นกันครับ ปลายังครับอู้อู้อู้ ปลายังครับ ยึกยึกยึกนี่พี่น้อง อู้ โอ้ปลาคอพี่น้อง ตัวนี้ใส่งามครับ ตัวนี้ใส่สวยพี่น้อง เม่นขึ้นมากครับโอ้งามเลยตัวนี้ครับ ใส่งามครับพี่น้อง หมานหมานครับ หลังนี้รถทักเสียดายครับพี่น้องโอ้ปลามันดิ้นผมยามเบ็ดมาเรื่อยๆกู้เบ็ดมาเรื่อยๆครับพี่น้องย่างมาว่าท่านดิ้นหลุดก่อน หลังนี้ ปลายังครับ ส่งตัวน้อยๆ โอ้ยเสียดายหลังก่อนนั่นมึงหันเนี่ยพี่น้องโอ้ดิ้นมาค่าตะกู้เบ็ดได้พี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาใหญ่หลุดมาถือปลาเข็งหน่อยให้ไปให้โอ้ เฮ้ย ยังไงครับมึง ปล่อยแล้วครับ ปลาสวบกบๆเก็บๆอยู่พี่น้องมากินเบ็ด ทางนี้ก็บ่มีปลา ก็มาสรุปผลงานของมื้อนี้นะพี่น้อง ไข่ก็มื้อนั้นอยู่ครับเหยื่อฮวกขึ้นมานะครับ แต่ก็ว่าถือว่า บ่ปานใดนะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ได้ห้าตัวแล้วพี่น้อง ปลาค่อห้าตัวนะครับ ตายสองนะครับผม ไคกว่าคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนนะครับ คลิปที่ใส่จิหล่อนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไคกว่าเก่าอยู่ เหยื่อฮวกนะครับ ได้ผลอยู่ครับ แล้วก็มันก็หลุดอีกนะพี่น้อง จังใดก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนุก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นุขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ